Hi hi good morning good morning like the same good morning. Oh, today is very good weather. Have sun but it's cool. มีดวงอาทิตย์นะคะ แต่หนาว หนาวมาก นี่นะคะ ไม่ค่อยออกไปไหนค่ะ อยู่แต่บ้าน เพราะว่าอากาศดี ดีที่สุดคืออยู่ในบ้าน นี่มีดอกไม้ มีสวนหย่อม ชอบมาก อือฮึอือฮึบ้านเมืองเขาน่าอยู่นะคะ บ้านเมืองเขาสะอาด ไม่มีขยะเลยหน้าถนน อันนี้เขาก็ separate นะคะ บ้านใครบ้านมัน อู้ฟูถ่ายไปหนาวไป It's cool. Who farmer? Hey hey, where you going? Hey farmer. Hey do hey do hey do hey do. Come come. หนาวมากๆโอ้ยดอกไม้ นี่ดอกไม้เยอะแยะเลยนะคะ อืม อือฮึอันนี้ ไม่รู้ว่าดอกสนหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ แล้วก็โอ้ชอบกินสตรอเบอรี่ค่ะมาเก็บสตรอเบอรี่กินทุกวันเลย อืมอือฮึอือฮึนะโอ้อันนี้ก็สวยนะคะเด้เด้ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกอะไร อือฮึอือฮึอือฮึไอ้นี่ไงสตรอเบอรี่อีก เจ้าของไม่ได้กินนะคะ เพราะอันนี้กินหมด นี่ไง อือฮึอืม So yummy. อันนี้ก็กินได้นะคะ อันนี้ยังกินไม่ได้ ต้องรอให้สีน้ำตาล This is waiting for brown color and then you can eat. ให้นี่ก็ดอกไม้อืม อันนี้เป็นองุ่นนะคะ Grape We must to wait about three months. อีกสามเดือนก็ได้กินแล้ว โอเค เดี๋ยววันนี้ว่าจะออกไปเดินเล่นข้างนอก เดินไม่ไกลค่ะ เดินแถวหมู่บ้านนี่แหละ กลัวหลง